มาจ้ะ ลาบเป็ด ปลาทูทอด สะระแหน่กับโหระพาจ้ะพี่น้องจ๋าเอามาแบบนี้เลยเนาะ กินกับลาบเป็ดแซ่บๆ อันนี้ก็แจ่วคือเก่า กินกับข้าว ไรเบอรี่ค่ะ มาจวดนำกันจ้า จวดนำกันเด้อ ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าผัด สิบสองโมงแล้ว จักข้าวเช้าจังใด แซ่บตลอดอะค่ะ กินข้าวเช้าเที่ยงแซ่บ ใครจะกินข้าวแซ่บแบบ เฮ้ยแบบยาผู้ไทยเด้อเนาะ กินสายๆเนาะ <laughs> ทำงานทำการเนาะ ก็จะแล้วจะภาวะผวัง สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วแต่ละวัน ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง แต่ก็พออยู่ได้บ่ได้หิวปานใด หิวธรรมดา ก็เคยแล้ว เพราะตอนเช้าก็กินอย่างอื่นไปเนาะ ตอนเช้ากินกาแฟ มันเป็นอันบ่หิวปานใดหรอก แซ่บ อร่อยพี่น้อง อืม นี่ยังก็แซ่บยาผู้ไทยแจ่ว วันนี้บ่ได้กินบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเนาะมื้อนี้เนาะ กินกับข้าวสวย แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวเหนียวก็กินทุกวันหลายก็บ่อยากกินเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นานๆกินที่ข้าวเหนียวก็ได้ อืม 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 อร่อย ปลาทูก็แซ่บๆ อืม